ใครเล่น full sus เล่นเสือภูเขาอะแถวนี้เนี่ยเด็ดๆเลยเนี่ยราคาไม่แพงเลยแถวนี้
แถวนี้อย่างเดียวแล้วลดด้วยนะ
เออใช่ครับ
โอ้โหนี่อันนี้พี่ เลี้ยงให้นี่คือ full sus อย่างเดียวเลยเนี่ยโอ้นี่ทั้งนั้นนี่
ไม่ มันมีภูเขาปนอยู่ไม่กี่คัน
เน้น full sus นี่ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อ
ก็มี full sus
Cannondale เนี่ยนะ โอ้โห 14,900ตายแล้ว
อเมริกา ที่อเมริกา
แคมรี่ตัวนี้ โอ้อันนี้คือส่งฟรีนะ
ครับผมฟรี
ถ้ามาเอาที่นี่ลดอีก
วันนี้500
500ราคานี้นะ โอ้ดี full sus
สวยๆทั้งนั้นเลยแถวนี้อ่ะสวยๆเลย
ทางนี้เน้นเสือภูเขาเลย
ครับ เนี่ยเทคนี้
แต่ full sus หลายคันนะ
รุ่นใหม่นะ ครับ เอเบล
เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยยี่ห้อแบรนด์เสือภูเขาจะเป็นเนี่ย Mongoose มั่งอะไรมั่งนะเนี่ย โคน่านะ
นี่ฟูซัสสวยฟูซัส
โอ้โหเนี่ย นะฮะแล้วนี่ GT ด้วย GT นี้โอ้โหดั้งเดิมนะแบรนด์นี้
GT GT เลย
ใช่
ผมก็ยังขี่ GT เลย
นี่นะฮะ1,500เองนะใช่ไหม
ครับผม
<laughs> 7นะไม่ใช่พันนะแหมนี่เห็นตัวนี้ นะเดี๋ยว เข้าใจผิดนะ 7,500นะฮะลดต้อง 2,000 นะแต่ถ้ามาเอาเองเหลือ 7,000 อันนี้คือราคาส่งนะราคาบนคือราคาที่ปกติขายอยู่เท่านี้
อืม
ตอนนี้ช่วงปีใหม่จะเหลือเท่านี้นะฮะลดเต็มที่เลยแล้วก็ ถ้ามาเอาเอง
ถ้ามาเอาเลย
ลดอีก ใจปั้มนะฮะ
นี่เฟอร์รารี่โคโนโก้
GT เฮ้ยเฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่และโคโนโก้อยู่ด้วยกัน เนี่ย
คือเขาจับมือกันใช่ไหมเฟอร์รารี่คอนาโก้
จับมือกัน น่าจับมือกันเนี่ย
โอ้โห
เฟอร์รารี่โคโนโก้
เมื่อกี้ผ่านตาเราไปได้ไงวะเนี่ย เท่ากับว่าได้คองนาโก้กับเฟอร์รารี่มารวมกันเลย นี่นะตาเฟอร์รารี่ชัดเลย
เอออันนี้ก็จะเป็นโคโนโก้
โอ้ คันนี้นะครับเฟอร์รารี่คองนาโก้อันนี้ full sus นะ
ครับ
เนี่ยมีโช้ค เป็นพวก downhill เนาะ full sus
อ้าวพี่
อ่ะมีลูกค้ามาเดี๋ยวพี่แลนนะอันนี้อะไรนะ
อุ้ยสีสวยสวย
วิน อันนี้กับ
แต่งตัวลอยไปไหนอ่ะ
อันนี้ Mongoose เนี่ยก็คือแบรนด์ดังเหมือนกันนะ
มงกุฎ
Mongoose
ฟูลซับ
Mongoose โปรด้วยนะโปรด้วย เนี่ย 6,500 เอง โอ้แต่คันนี้ถูกใจว่ะ
ไหนเนี่ยนะ
เฟอร์รารี่
อ๋อ
แหมใครคุณอยากได้ไหมล่ะเฟอร์รารี่
พี่ต้องถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เฟอร์รารี่กับแลมโบกินี่มาจับมือกันเนี่ยอันนั้นอะโลกวิบัติ
นะ แล้วผมเอาเลย <laughs> หรือไง
เพราะมันไม่มีทางที่จะจับมือกันแน่
คือจริงๆอ่ะเงินไม่มีใช่ปัญหาหรอกผมไม่ค่อยมีเวลาไปลอง
โอ้
เงินน่ะมีอยู่แล้ว
ก็จะมี
นะ คือรถเนี่ยนะ เฟอร์รารี่เนี่ยไม่เป็นไร คือ ผมไม่มีเวลาไปลองเฉยๆอ่ะ
โอ้นะครับครับครับ
เนาะ คือเงินน่ะมีอยากซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้
ต้อง
<laughs> นี่นะฮะ full sus นะ โอ้ อ่ะนี่นะฮะนำเสนอเลยนะ full sus รถ full sus นะฮะ นี่ดูเบาะนะฮะพร้อมใช้นะคือที่เนี่ยถ้าออกไปจากที่นี่เขาพร้อมใช้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวแบรนด์นี้สวยว่ะ อะไรเนี่ยตัวอะไรวะหมาป่าหรืออะไรเนี่ย นี่ โอ้โหโฮกูด ตัวอะไรเนี่ยเป็นรูปไดโนเสาร์เหรอทีเล็กเหรอฮะหรือตัวอะไรไม่รู้นะ ผมไม่รู้ประวัติมันเหมือนกันนะใครรู้บอกด้วยนะ เดี๋ยวสงสัยต้องจัดเต็มแล้วเฟอร์รารี่กับ คองนาโก้เนี่ยคันนี้คันสีแดงนะ คือมาดูก่อนนะฮะที่นี่รถ
ไวเก๋า
สวยงามสวยงาม รถเยอะนะฮะ ฟูซับเท่านั้นเลยเสือภูเขาเทค
ไอ้ลายเหลืองขายไม่ได้เหรอลายเหลือง
ก็มีนะเทคซ่อนสายด้วยนะเนี่ยเทคซ่อนสาย
สีอะทูโทน
อยู่ 3,500 นะฮะ นี่นะฮะ
ยังอยู่ที่อยู
เทคซ่อนสาย่ นะ ปึ๊บ คอนนันเดลคันนี้นะฮะ เจสลี่นะฮะเจสลี่ ชุดขับอะไรไม่รู้นะลองเลย XT นะชุดขับ XT เนาะ XT
ที่3,000ใช่ไหม
ทางนี้ก็มีนะฮะทางสองแถวแถวหลังนี้ก็มีเป็นเสือภูเขาเหมือนกันเนาะ เสือภูเขามารถเยอะนะฮะ Specialized เนี่ยสายภูเขานะสายภูเขา โอ้ Specialized Cannondale นะฮะ Galaxy ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> Gary Fit ไม่ใช่ Galaxy แหมอ่านซะ เนี่ยฮะ ไทยคันไทยนะฮะ โอ้เดี๋ยวนะ นี่ แกอุ้ย Gary Fit นะฮะ Gary Fit เคยได้ยินเสือภูเขายี่ห้อนี้ Gary Fit
ฮะ เกียร์ฟิต
ผมว่าเนี่ย Gary Fit
อ๋อแกรี่อ่ะ
Gary Fit ผมว่าต้องใครที่เล่นต้องรู้จักแหละ เนาะ นาทีนี้เท่าไหร่เอง นาทีนี้ 4,500 นะฮะมาเอาเองเหลือ 4,000
เฮ้ยนี่ไงเราคุยกันนะจักรยานเนี่ย2,900ก็มีเงินปั่นแล้ว
นี่ อันนี้เวโรแคมป์เลยนะเนี่ย by Dahon นะเนี่ย 2,900 นี่ไง
จริงแล้วมันก็คือตัวถังของไอ้เนี่ยเนาะ
ใช่เนี่ยเห็นไหม product by Dahon
ของลุงก็ เอ้ยของพวกอีโก้
ใช่เวโรแคมป์เนี่ยเป็นคือ
เนี่ยแหละ
Dahon เขาผลิตให้ไงมาใส่แบรนด์เวโรแคมป์ดูดิ 2,900
เนี่ย
อันนี้คือจักรยานเด็กแหละอันนี้ด้วยองศาไง
อืม
คือองศาถ้าอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ขับได้แต่อย่างเงี้ยต้องเด็กแหละอันนี้ผู้ใหญ่ได้ บางทีองศาการปั่นนะ คันนี้ก็พับเนี่ยยกขึ้น พับเป็นกากบาท
เฮ้ยอันนี้สวย
อ่ะ มาดูกันนะฮะลูกค้าก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะสบายๆนะฮะ ใครไม่ได้ไปไหนนะผมว่าปีใหม่นี้ลองมาดูจักรยานไปปั่นออกกำลังกายสักคันนะให้รางวัลกับตัวเองหน่อยนะฮะให้รางวัลชีวิตให้สุขภาพที่ดีนะฮะ ให้สุขภาพที่ดี ให้สุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีนะฮะ นะมาเลือกจักรยานไปใช้กัน เนาะ
อันนี้เขาตั้งรถแนวใหม่
ฮะ
เขาตั้งรถโชว์แนวใหม่
เออนี่เขาจะอาจจะ service อยู่อาจจะ
ไม่น่าเชื่อนะแค่นี้มันก็